ที่มันมาที่เนี่ย มัน2 เดือนเองนะทุกคน
โอ๊ยบอกว่าเลิกพูดเรื่องแมว
มีไอ้นี่อกหักแหละ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวดิโดนจมูกกูแล้วมึงจะรู้สึกผิดไปทั้งชีวิต
ดีดโป้งเอาให้
โอ้ยได้มงกุฎแล้ว มงฟ้า เอากูพูดผิดอะไรอ่ะ ก็มันเป็นรูปนั้นนะคะ ใช้ลิปของอะไรเป็นลิปออยค่ะ
ลิปพี่ปู
ใช่
เออมาทาดีอยู่ตกปะ
มีแต่อันนี้ เจมินบอกอย่าแซวค่ะ ไม่เอา พี่อุ้มมีแฟนอ๋อ
โอ้ยหมดแล้ว อะไร
มงฟ้า หยุดเอาดีๆ ไม่เล่นแบบนี้แล้วนะคะ คอมเมนต์จริงใจหน่อย
อะไร
หยุดเอายังมงฟ้ากันอยู่ อย่า รู้แล้วนะ เออ มันอ่านไปแล้วให้ทำไงวะ
อะไร
ไม่มีอะไรแล้วบอกมงฟ้ามงฟ้ากันอยู่นั่นแหละ
อ่ะทุกคนจะเข้ามากดตะกร้ากันก่อน
หยุด กดตะกร้ากันได้นะคะ ว้าอุ้ย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่กดตะกร้า หยุดอะไรอ่ะ หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย รู้แล้วค่ะ ขายของก่อนได้ กดแล้วได้พี่ไหม โอ้โห เมื่อวานได้มาหากันหรือเปล่าเอางี้ เมื่อวานได้มาหากันหรือเปล่า โชว์ถ้าไม่ได้มาแล้วก็ไม่ต้องมาเรียกร้องเลยนะ
รอ
พวกพี่สองคนเป็นอะไรกันคะ
ศัตรู
ศัตรูแล้วก็
เป็นศัตรูพืช
<laughs> สั่งแล้วขอบคุณค่ะ
พี่เป็นศัตรูพืชค่ะ
เมื่อวานสวยมากขอบคุณนะ คือแบบทุกคนรู้ป่ะเมื่อวานอ่ะ พอออกจากงานมาแล้วมาถึงที่ห้องอ่ะ ตั้งแต่ ถึงห้องอะค่ะจนถึงตี
อือฮึ
3อ่ะ นั่งดูคลิปตัวเอง
เขาภูมิใจมากกับเมื่อวาน
นั่งดูคลิปตัวเองแล้วก็นั่งดูทวิตเตอร์พอดูทวิตเตอร์เสร็จก็ย้ายไป TikTok TikTok เสร็จย้ายไป พูดหมดเลยทุกแอปทีนี้กู